สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม วันนี้นะครับก็มารีวิวนะครับ รีโมทนะครับ ตรงนี้ใช้กับรีโมททีวี LCD ครับ LED นะครับของยี่ห้อ altroon นะครับ ใช้ได้ทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับที่เป็น altroon นะครับผมตัวนี้นะครับราคาอันละ 170 บาทนะครับ ค่าจัดส่งแบบโอนเงิน 60 นะครับ ค่าจัดส่งแบบเก็บปลายทาง 80 นะครับ ก็สนใจก็ทักกันมาได้นะครับผมที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับผม หรือเบอร์โทรนะครับ 0942619455 นะครับผม ก็สนใจก็ทักกันมาได้นะครับผมก็ ราคาอันละ 170 บาทนะครับ ค่าจัดส่งโอนเงิน 60 ค่าจัดส่งปลายทาง 80 นะครับ ก็ ทักแชทสอบถามรายละเอียดกันมาได้นะครับผมก็ทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวรีโมท altroon นะครับ LED LCD ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ